โอ้โห
คนหนึ่งเพิ่งชนะโดยการเตะก้านคออีกฝ่ายหลับเลย อีกคนหนึ่งเพิ่งจะแพ้มา เอามาปะทะกัน จูราอิกชนะมวยพม่า ก้านคอ ชนะน็อกอย่างสวยงามนะ คนที่ออกอาวุธหลากหลาย มีเตะมีชก มีงัดศอก เข้าสวนอย่างกระทันหัน ออกหมัด หนึ่งสอง ได้ดี ที่สำคัญเขาหาจังหวะเตะก้านคอได้นะ แฟลชไดรฟ์สองเทราไบต์อันนี้เสียบโทรศัพท์ด้านนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งอันนี้ก็คือไว้เสียบคอม ผมใส่ให้เรียบร้อยแล้วในตะกร้า กดดู คู่ต่อสู้คือเอนโซซึ่งไฟท์ที่ผมเปิดไปเจอก็แพ้ แพ้ให้กับแม็กซิม คือต้องยอมรับว่าแม็กซิมเนี่ยจังหวะดีกว่าแล้วก็ต่อยแม่นกว่า ส่วนเอนโซเขาออกหมัดแบบไม่ได้หนักมากอะชัดเจนว่าแม็กซิมก็โดนแต่ว่าเหมือนไม่เป็นอะไรอะออกหมัดรวดเร็วก็จริง แต่ว่าความหนักหน่วงเนี่ยยังเป็นเครื่องหมายคำถามนะว่าทำไมเขาออกหมัดใส่แม็กซิมและแม็กซิมไม่ค่อยสะเทือน มีเตะนิดๆหน่อยๆ มีศอกบ้างเล็กน้อย แต่ก็หลักๆก็ออกอาวุธเป็นหมัด คู่นี้น่าจะสนุกอยู่นะ มวยหมัดเจอกับมวยก้านคอเนี่ย มันจะออกยังไง แต่รวมๆผมก็พอจะได้คำตอบแล้วสำหรับคู่นี้นะสำหรับคนที่สมัครติดตามเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปรอนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปแล้วก็ปฏิกืดให้ฟังว่าใครมีโอกาสชนะมากกว่า วิเคราะห์กันต่อในนั้น ใครยังไม่สมัครก็ที่หน้าโปรไฟล์